อันนี้ไอ้นี่บอนไซนะบอนบอนไซร้านร้านลุงบันเทิงหลังสวนสัตว์สระแก้วนะสวยมากนะ ท่านที่จะพี่น้องพ่อจ๋าแม่จ๋าที่จะซื้อไปกวากเป็นของขวัญของรางวัลของอะไรปีใหม่กันนะ อันนี้มันสนสนต้นสนอะไรนะลุงสวยจังเลย
สนเลื้อยจ้ะ
สนเลื้อยสวยมากเลยนะ ราคา
ห้าพัน
ห้าพันและอีกนี้โอ้โห มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะ ส้มจี๊ดก็มีส้มจี๊ดที่ใครบอกว่าส้มจี๊ดถามกันหลายๆคนว่าส้มจี๊ดเลี้ยงแดดได้ไหมนี่จ้ะ ถ้าเลี้ยงแดดนี่ลูกจะใหญ่สวยงามแบบเนี้ย แพงไหมลงแบบเนี้ย สามร้อย สามร้อยไม่รวมค่าขนส่งนะอันนี้มันจะมีค่าขนส่งต่างหาก แต่ว่าไม่แพงเลยนะอย่างเงี้ยดูนะแล้วหลายคนถามว่าโอ้มันจะอยู่แดดได้เหรอส้มจี๊ดนี่จ้ะลูกกินได้นะด่างยันลูกสวยยันลูกเลยนะ บอนไซ คนจีนน่ะเขา ตามห้างร้านตามห้างร้านใหญ่ๆอ่ะเขาไปปลูกหน้าบ้านหน้าร้านน่ะสวยงามมาก และอันนี้เกล็ดกระโห้อีกอย่างนึงเกล็ดกระโห้แคะอีกอย่างนึง เนี่ยที่เอามาทำบอนไซทำอะไรกันนะความสวยงามนะ เห็นไหม สวยงามมาก มาเที่ยวได้มาดูได้ในนั้นราคามันไม่แรงนะดูตอไม้ใหญ่ๆดูเนี่ย อันนี้ไอ้ อะไรนะมะสัง อันนี้ราคาแพงไหมเนี่ย